นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ จะได้เห็นนะครับว่าการค้าเล็กๆน้อยๆจากคนคนหนึ่งที่เป็นแม่ค้า หรือทั้งตลาด นั่นก็คือการค้าของอาเซียน การค้าแถวชายแดนที่กำลังขยายตัวแบบนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่า เราไม่ต้องไปไกล เราไม่ต้องไปถึงอเมริกาไปถึงยุโรปแต่เรามาแถวชายแดน เรามาอยู่ใกล้ๆบ้านเรา เราก็สามารถที่จะทำการค้าอย่างที่เรากำลังเห็นอย่างนั้นได้ครับ ข้างหลังผมนั้น ก็คือสะพานครับที่วันนี้เราข้ามมาจากเวียดนาม แล้วตรงนี้ถือว่าเป็นด่าน เรียกว่าตุงชิง เป็นด่านซึ่งถือว่าติดชายแดน แล้วก็ติดใกล้กับชายทะเล คาบสมุทรแปซิฟิกนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็จะมีคนนะครับที่ขายของฟากนี้คือประเทศจีน แล้วข้ามไปฟากนู้นก็คือเวียดนาม แม่น้ำสายนี้ได้แบ่งเวียดนามกับประเทศจีนออกจากกัน และตรงนี้ครับก็คือเราจะเห็นคนนี้มาขายของในภาคตอนเย็นๆและค่ำคืน จะมีขายสินค้าทุกชนิดที่เป็นสินค้าของ เวียดนามแล้วก็จีนนะครับ คนที่จะมาซื้อ มาขายกันก็เป็นคนจีนกับคนเวียดนามซะส่วนใหญ่ บริเวณนี้น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางคืน ล้วนแต่มีการค้ากันทั้งสิ้น แล้วก็เป็นการค้าระหว่างอาเซียนกับจีน เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าสินค้าที่กำลังค้าขายกันอย่างนี้มีการเติบโตทุกปี โดยเฉพาะสินค้าชายแดนของอาเซียนกับจีนนั้นมีมูลค่ากว่า 8,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ 8,000 ล้านเหรียญในวันนี้นั้นไม่ใช่แค่หยุดแค่ตรงนี้กำลังมีการขยายตัวและก็เติบโตไปสู่อนาคตอีกเยอะเลยทีเดียว นั่นก็คือสิ่งที่กำลังดูนะครับว่านี่ก็คือประตูของประเทศจีนที่กำลังขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้น ด้วยสิ่งก่อสร้างที่ประเทศจีนรัฐบาลจีนให้ความสำคัญครับ ที่จริงบริเวณนี้ได้เกิดตลาด เรียกว่าตลาด สินค้า2ประเทศนั้นเมื่อปี 08 แต่วันนี้ประเทศจีนได้กำลังขยายทำโซนเป็นโซนการค้าขนาดใหญ่ขึ้นมาใหม่ครับกำลังก่อสร้างกันแล้วก็ถือว่าเป็นโซนการค้าที่มีอนาคตมาก ที่จะขยายสินค้าของอาเซียนเข้าสู่ประเทศจีนอย่างมากเลยทีเดียวในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นรถบรรทุกของจีนนะครับ ที่ทุกสินค้าเป็นรถยนต์เป็นเครื่องจักรเป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่เข้าสู่เวียดนามและอาเซียนนั่นเองครับ